สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพง หมดสุขุสุคนหม่องสุบ่อนเนาะ
ตัวใหญ่ดีกว่า
พบพ้อกันเก่าพี่น้อง กับซ่อง
แก้วมันจะเห็ด
บ่าวภูไท
แก้ว
พบพ้อกันยามเที่ยงๆ พี่น้อง
โอ้ย สวยสวย เอาไปใส่เฮิงจนขี้ดินขึ้นบ่
ไปพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง น้ำมัน ว่าเฮาสินำเสนอเมนูหยังพี่น้อง
ใส่
พ้อกันที่เก่าเวลาเดิมพี่น้อง ที่เก่าที่เดิม
ที่ครัวเล็ก
กระท่อมน้อยปลายนา แต่ว่านี่กระท่อมน้อยอยู่ในบ้าน
กระท่อมปลายบ้าน
ปินมาในติ นั่งอึมครึมอยู่หั่นไร
สบายดีพี่น้อง
ป้องปาย
กำลังย่างปลาพี่น้อง
เนี่ยมา
จักเฮ็ดหยัง
ย่างปลาพี่น้อง
ปินตะงอน น้องชายพี่น้อง เห็นตะงอน งอนดำปื้อๆ อยู่
ย่างปลานิลพี่น้อง
ย่างปลานิล
กินพี่น้อง ตัวเดียวนะพี่น้อง
ตัวหนึ่ง
ตัวละ 20,000 กีบ
ตัวละ 20,000 กีบได้นี่พี่น้อง เฮาซื้อมาแต่บ้านแล้วพี่น้อง เฮาบ่ได้กิน บ่มีหอม มีแต่เหม็น
เอาเราเอาขึ้นชวดโพด
ว่ากันได้ทาง
บ่เอาหอมหยัง คนนี้ใคร
เข้า เข้า มันสิได้อยู่บ่ เข้ากัน
เอาหยังออก
ยังออกใส่
นี่แจ่ว
ย่างปลาพี่น้อง ปลา
แจ่ว เรายังไว้
แจ่วพี่น้อง สองอย่างพี่น้อง
แจ่วหวานกับแจ่วส้ม คือกัน
มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง
สูตรสาวการ์ตูน
ปลาเผามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เมนูเฮา
ตั้งไว้ดู
กินกิ๊ก
สบายดีพี่น้อง
เห็นบ่คักดอก
กินข้าวเที่ยงนำกันนะพี่น้องเด้อ
เห็นแต่เจ้าผู้เดียวนะพี่น้อง
กะย่าแล้ว กล้องเห็นบ่คักบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
มันจะมืดไว้พ่อ
บอนจะมืดไว้ลองใส่บ่ กินข้าวปุ้นนำกันนะพี่น้องเด้อ
เฮาเห็นแต่ขาง
กินปลาเผา ลูกชายก็ตื่น ปากดังแล้ว
ขึ้นมา
มาเด้อ เอฟซีทุกคน สมองสุกอน กินนำกัน แซ่บๆ ยามเที่ยง เปิดได้ไหม เปิดซิงปลานะ
เอาไหม เอาบ่เปิด
ซิงปลา ยังซิงปลา
กินหนังมัน
เออ กินเล่นหนัง
ทะเลาะเด็ดออก
หนังให้ต้องเอาได้หมัก
เออ ไผก็มักคือแล้วหนังแซ่บ ของแซ่บ
หนังปลาเป็นหยังงัว
ใส่มือเลยพี่น้องเอ้ย จวดๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เข้ากันนี่เราจะดูมาใบนะครับ อันนี้บ่ นี่ครับ ไอ้เรื่องจำแจ่ว
ผักนางเลิศ
ผักนางเลิศ
มาบุญได้ป่ะ
ปลาบุญขึ้นมาก็เออแล้วมากินน้ำ
เออ มาบ่
สิหมดก่อนแล้ว เอาไว้เนาะ
ทางลุม
สวัสดีพี่น้อง กินปลาเผาพี่น้อง แต่ว่ากินกับข้าว
โอ้ย
กับข้าวเลยพี่น้อง บ่ให้เจียวบัดนี้ จะให้เจียวของกินไปใส่ เจียวตัวหนึ่ง
นี่ตักกินอีก
เครื่อง
อ๋อ มีเจียวหนึ่ง อ๋อ เจียวกินเรื่อยบ่
<laughs>
กินกันเนาะ มาจ้ำจ้ำน้องกัน
จ้ำยังไง
เจียวนั่น
เอาแล้วแหละ กินข้าว เถิงอยู่ดอก
เถิงอยู่
กินข้าวได้เพื่อกิน กินเมี่ยง เขามากินเมี่ยงไม่ได้กินข้าว มันอยู่ท้อง
กินยังรส
ที่อย่างกินคือเรากินนี่ บ่เลือก
ยังบ่ได้เรื่องอีกล่ะ ข้าวปุ้นนะ
การกินข้าวปุ้นนะ
กินข้าวปุ้นยังบ่ได้เรื่อง
งัวจักงัวไผมาแต่เช้า บ่มือ
เต้นนะ
โอ้ ตื่นแล้ว พาตื่นแล้วพี่น้อง
ตื่นแล้ว เปิดแล้ว
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
คำโตๆ
แต่พอแล้ว
โตแล้ว
แต่พอแล้ว
เปิดป๊อก เจ็บ เจ็บ
มันก็จีกันแฮะ
ฮ้อนแท้
ฮ้อนอะไรล่ะ
ฝนตกมื้อแลงอีก
ตกกดนะ
มึงจีแพ็คแม่ไม่ฮ้อน
เฮ้ย มึงสิแพ็ค มึงเคยมีได้เนี่ย แนวนี้อะ
มึงจีแพ็คให้ฮ้อนเนาะ
มึงจีแพ็คนะมี คันมีก็ฮ้อนบ่
ซิมดูเจ้า ใช่ปะ
กินมันแล้วไปก่อน
เวลาหิวข้าวแล้วบ่ทำไม มันขึ้นมาเลย
มาเขาจะ
เปิดมา
นิดหน่อยบ่เด้ ฮะ
ฮะ
นิดหน่อยบ่
มันเดินเข้ามา
จักบินค่ะ
เข้าไปแล้ว เขาเมื่อเข้าไปแล้ว
เข้าไปได้สองคนน่ะ
ว่าเขานะ ห้องตายห้อง
เย็นนะยินเนาะห้องเย็น เป็นแบบว่าอะไรอย่าง
ตายแล้ว
เขาบ่ได้เขาก็
ลืม บ่เคยเนาะ
เคยว่า
แซ่บบ่เลย
แซ่บอยู่
กาแซ่บอยู่ อย่าเว้าคำว่ากาติล่ะ มีแต่แนวบ่แซ่บ มันก็เฮ็ด
เป็นเหมือนข้าง
แซ่บๆ แนวก็แซ่บ
แซ่บ อร่อยด้วย
เออ บุญ ความมันอยู่บ่
บ่ โอ้ย เราอยู่ตรง
นี่ก็ย่างบ่ ขอเห็นย่าง
นะครับ พี่น้อง
นั่นดัดทำ
พี่น้องเชิญ
จับตุ่มบ่
ยังจังไห้หอใครน่ะ
นั่งพวกไห้
พวกไห้ เดี๋ยวเอาไห้มาช่วย
แล้วแบบนั่นก็ขึ้นบอกแล้ว
เขากะ
เขากะสิ
สิเขากะ
เขากะบ่เดิน
เด็กดีนะ
เป็นแบบมัน
เอาอะไร
เอาบุญ
แนมน้ำปลา
เห็นนะ
มันบ่แนมกองซ้ำแนมปลา
ไปงัว
แซ่บๆ หน่อย แซ่บๆ นิดๆ เลยมัน ก็เลยบ่ได้ยินคำตอบเลยว่าแจ่วแซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บ
แนวนี้ก็กินนะแซ่บ
แจ่วตัวนี้เฮาลงผู้เดียวบัด
นำกันสองคนเนาะ
กินได้แซ่บก็ได้ บ่แซ่บก็กิน
เอิ้นแม่มันก็ยัง เอิ้นแม่มันก็ยัง
เอิ้นบ่
เอิ้นนั่ง
เห็นเอิ้นแล้ว
แม่
เอาบ่
แม่ แม่ข้าวปุ้น
เขามันก็บ่ว่า
กินข้าวมาเด้อ
จึงตั้งเด้อ
เอาหนูดิ
มาเด้อ มาเด้อ
ใครกำลังเอามาล่ะ
ใครลักมาเลย
โอ้ยปู
บ่ไปเอาบ่ได้ดอก ไอ้เรื่องนี้ตึกถิ่ม
มันได้
ให้จ้าเผ็ดๆ ใส่กัน
มันบ่เผ็ดดอก
ผักหวาน ผักหอมนี่
เดี๋ยวมาว่าไถนาวันมาว่าอันเพื่อนมาว่าไถมือละเศร้าให้ยังได้นี่ แซม เดี๋ยว
ให้ก็
มันไถผู้เดียว
ได้แล้ว
มันว่าคันมันบ่ไถมีไผไถมัน
เออ แม่นแล้ว
ได้แล้ว
มันจักคนเลยน้องมัน
อยู่เฮือนสามคน
ได้ เจ้าให้
แม่นละ
ข้าวไทยสีให้มีไปเปลี่ยนเอาหมอนได้ไว้ละ
ไถสีให้ไม่เคยเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์หรอวะ
ว่ามันแดดได้ไหม
เขาบอกว่าจะแล้วตัวน่ะ
พอใจให้หนึ่งก็เปลี่ยนแล้วก็ไอ้บุญ
ก็บ่เมื่อย
สองไห้สามไห้ครับพอดี เด้อ
มาบุญ
มาลูกสาวบ่ตื่นเลย
ปิ้งปลา มาเด้อ มาเด้อ
เออ มาเด้อ มาเด้อ ถือข้าวมานะ
มา มา
ถือข้าวมานะ เออ
เออ ข้าวเบิด เอามานำแม่
เขาบอกแล้ว ทางไหนมา ทางไง <laughs> บ่มีสองเถาเลย
เจ๊จ้อยกินข้าวหลายบ่
คำตาสวนหมอยังแต่ปักเทศนะ
ได้
บ้านนั้นหัวปูนะ
เบิ่งก่อน ขึ้นหาก่อนเด้อ เอา กินข้าวคำใหญ่
พาเขาหกป้ารวมคนเดียว
ลุงจ้อย
ลุงจ้อยอยู่เลย
ใส่ยาวๆนะ
กินได้ยาน
เอาเลย คือเซาไว้กินนี่ นิดเดียวนึง
กินอันนี้เนาะ จ้ำแม่น บ่ จ้ำกินได้หลาย
บ่ถืกปาก
เออ แนวนี้เพิ่นบ่คักปานใด คันจ้ำ
จ้ำไปเลย เบิดจ้ะ
มันบ่อยากดิ เมียอยากแนวนี้ ผัวอยากจ้ำ
อยากแนว
เพื่อนะ เพื่อโต เมนู
โอ้ย มื้อวานนี่ว่าสิเอาสองโตนั่นแล้ว ปลาสองโตเกือบ 2 โล บ่มีเงินจ่าย พอ
ธนูกินบ่ เอาเด้อ
มาเว้ย มาหาแต่เช้า
เอาแล้ว เอาแล้ว
ตำกล่องมาเลย มาเลย
เขาแล้วยา เขาแล้วเปล่า เขาแล้วทาง
ใช้หยัง ข้าวปุ้นกะละ
ข้าวปุ้นคือ
โอ้ย เป็นเรื่องบ่
ยกขึ้นแล้วมาพี่น้อง
เครื่องแพง เบิด
เครื่องไฟก็คันไข่อยู่นี่ไข่อยู่
ไข่ก็ไปลักมาในเฮือนนี่ ไปของเรา
เบี้ยไปลักเอา บ่มีทุบกินเบิดเลย เบี้ย ซ้ำทุบไข่กิน
เอาบ่มีนะว่าหาบ่อยู่หรอกแล้ว
เครื่องแพงเลย
หกหน่วย
กระดอกกระเดี่ยแท้ หลากหลายแท้
ไปเฮือนกันมาเทื่อนึง
เอากลุ่มโลด
หลานชายว่าบ่มี กูเห็นแบบทุบกินได้นี่ว่ะ
อีหยังอันนั้นคือ
แจ่วเคยบ่เป็น
อีหยังอันซะ
แจ่ว
ตัวนี้หวาน ตัวนี้ส้ม
แล้วก็ดำที่นี่ให้ลง
แจ่วเนี่ย
แล้วส้มเลย
เอาขึ้นมาเถอะเรื่องนั้นน่ะ
เขาบอกให้ตักกับเกลือจะตื่นมาตัก
สองถ้วยเนาะ
ตักเพิ่นจะนี่
เอา ขี้มันกินโลด
ไปชม
บ่สม เขาบ่สมเท่านั้นน่ะ กินได้ไหม
ปุ่นไปซื้อมาเสียนี่
ไปซื้อมาแต่วานนี่ผู้นั้นน่ะนะ
ซื้อมาสวย
แต่วานหมดอีหยัง
เสี่ยวเจ๊แปะเนี่ย ฮะ มีแต่เมื่อวานมาแล้วฝนตกมันบ่ได้กินเด้
เพิ่นบ้านน้องไห้บ่ได้มีเลย เขาก็ไปส่งเมื่อคืน
ฝนบ่มีบ่น้องไห้นะ
มากะลาเอาเนาะ มาบ่าบ่มี
น้าบ่าก็บ่มี
บ่มีกัน บ่มีกัน ไปแล้วพี่น้อง สบายดี